ตอนนี้บิ๊กจอในตำนานกลับมาเป็นประเด็นร้อน
เดี๋ยวไม่ต้องมาถามนะจอไหนพี่ดนัยเอ๊ะ
มันจอแจง
เออไม่ต้องมาถามอีกนะอืม
บอกแล้ว จอนะมันมีสองจอจอแจงกับจอโจ๊ก
ณตอนนี้
จอโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
อืม
จอแจงก็คือพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึง
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งเป็นอดีตรองผบตรเพราะถูกไล่ออกจากราชการ
ราชการไปแล้ว
อีกคนหนึ่งยังอยู่ในราชการเป็นรองผบตรเช่นกันพลตำรวจเอกแจงพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึง
ค่ะ ก่อนชัยคล้ายคลึงใช่ค่ะ
เมื่อพูดถึงบิ๊กจอในตำนานก็คือบิ๊กแจง
ถูกขุดคุยนะช่วงเนี้ย ค่ะ
แจงไหนแจงกรชัยไม่ใช่แจงโจ๊ก
อ่ะจบนะไม่ต้องมาถามกันให้วุ่นวายอืม
ชัดเจนนะ ตอนนี้ตอนนี้ถูกขุดฉ่ำเลยสืบเนื่องจากบิ๊กแจงเป็นตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปร่วมชี้แจงไปร่วมรับฟังในที่ประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคง
ใช่ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ที่รังสิมันต์โรมเป็นประธานนั่นแหละอืม
วันนั้นมีการอนุญาตไลฟ์สดๆออกจากห้องประชุมคณะกรรมาธิการ
เห็นกันทั่วโลก
โลกทั้งโลกรับรู้ด้วย
ทั้งใบ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในแวดวงตำรวจ
ถูกต้องค่ะ
เพราะโจ๊กเอาหน้าเสือเว็บพนันไปแฉ
อืมเปิดตัวเลยแล้วระบุด้วย
สนั่นหวั่นไหวไม่กลัวไม่ทนว่ากันประมาณนั้นหนูจ่ายและยังจับหนูหนูไม่ยอมหนูไม่ตายคนเดียว
อืม ค่ะ อืม
หนูก็แฉ
หนูก็ลากมาหมดเลยอ่ะอืม
ในบัตรโดนกลางที่ประชุมคณะกรรมาธิการ
ขึ้นขึ้น
จอแจงเกิดอาการขึ้นต้องบอกว่าอาละวาดพอสมควร
ค่ะ
ขอให้หยุดไลฟ์สด
ใช่
ถ้าจะไลฟ์สดสื่อที่เอาไปไลฟ์สดต้องไม่พาดหัวอย่างนี้
เออต้องไปแก้ข่าวก่อนที่พาดหัวมีส่งเข้ามาให้บิ๊กแจงดูอ่ะ
ตัวผมผมไม่รับ
อืม
เอาเยอะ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 
อย่างยาวอย่างยาว
เมื่อเยอะก็เกิดกระแสหมั่นไส้เมื่อเกิดกระแสหมั่นไส้ในโซเชียลเขาก็ขุด
อืมฉ่ำเลยอ่ะ
คราวนี้ขุดกันฉ่ำเลย
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพจที่ชื่อเหยื่อ
โอ้โหอันนี้เขา
เพจที่ชื่อเหยื่อ
ข้อมูลเขาเยอะนะพี่ดนัย
ต้องบอกนะเขารู้ข้อมูลวงใน
เยอะมากอ่ะ
ตำรวจรู้ข้อมูลวงในยุทธจักรสีเทาๆเยอะ
แล้วมีภาพด้วยนะภาพเก่าๆ
รู้จริงนะรู้จริงรู้จริง
อืม
เอาละครับว่ากันที่จริงนะด้วยลูกมันไส้เพจเหยื่อเขาก็ขุดขุดฉ่ำไปรอบหนึ่งแล้วบิ๊กจอ
ไม่พอ
ในตำนานบิ๊กแจงในตำนานเมื่อวานขุดต่อด้วยการ
อืม เขามีซีรีส์ภาคต่อ
ด้วยการไปขุดเอาภาพเก่าๆมาโพสต์ไปดูกันทีละภาพนะ
สมัยยังหนุ่มๆไหม
ไปดูกัน เอาภาพที่หนึ่ง
<laughs> อืม
ภาพที่หนึ่งภาพนี้เราได้เห็นกันไปแล้วล่ะแต่เพจเหยื่อเอามาเอามาฉ่ำเอามาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นภาพในอดีต
ค่ะ
ระหว่างบิ๊กแจงกับชนนพัฒน์นาคสั่วคนที่ถูกปปงอายัดทรัพย์อยู่ณขณะนี้เพราะมีเหตุสงสัยว่าจะไปเกี่ยวพันกับเว็บพนัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยอายัดทรัพย์ไว้ตรวจสอบก่อน
เมื่อมีเหตุสงสัยอายัดไว้ก่อน
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของชนนพัฒน์ที่จะต้องไปต่อสู้เพื่อเคลียร์เอาทรัพย์ของตัวเองกลับคืนมา
ก็ถ้าอธิบายได้ก็ได้คือถ้าอธิบายไม่ได้ก็อยู่ที่ปปงนั่นแหละอืม
แต่แม้กระนั้นมันก็กลายเป็นสายล่อฟ้ากลายเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามจับจ้องมองชนนพัฒน์ทำอะไรเอาเงินมาจากไหนประมาณนั้นอยู่ๆมีภาพชนนพัฒน์ถ่ายคู่กับบิ๊กแจงบิ๊กแจงมอบโล่อะไรก็ไม่ทราบประกาศกิตติคุณเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่ทราบ
อืม อืม
โอเคนะ
เมื่อวานบิ๊กแจงยังไม่มาบอกใช่ไหมที่ถามหาไป
ยัง ไม่จบเพจเหยื่อเอาภาพที่สองมาโพสต์ครับ
ไม่ใช่แค่มีชนนพัฒน์นะ
อ่ะไปดูภาพที่สอง
อืม นี่
ภาพที่สองซ้ายมือบิ๊กแจงจอแจงจอในตำนาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขวามือบนจอ
บอสตาล
บอสเขาเรียกกันในยุทธจักรว่าบอสตาล
บอสตาล
บอสตาลทางสังคมก็รับทราบกันว่าเป็นประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
สโมสรลำพูน วอริเออร์ ชื่อจริงไหม
แต่อีกด้านหนึ่งของบอสตาล
อืม อืม คือ
ถูก ดี เอส ไอ ดำเนินคดี
ค่ะ
ข้อหาเว็บพนัน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ทราบสิครับว่าผลคดีหลุดไม่หลุดอะไรอย่างไรก็ว่ากันไปนะ
อืม
ฟังมาว่าก็หลายคดีนะ
มีหลายคดี
อ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
จากนั้นไปดูอีกภาพหนึ่งโอ้โหภาพนี้สุดยอด
อืม อืม
ภาพนี้
ไม่รู้งานอะไรอ่ะ
ภาพนี้สุดยอด
ไม่อยากจะเดา อืม
ภาพนี้สุดภาพนี้น่าสนใจนะภาพนี้เป็นภาพเก่าสมัยที่บิ๊กแจงยังหนุ่ม
ค่ะ อืม
โอ้โหเพจเหยื่อนี่สะสมยอดเยี่ยม
เออ เขาเก็บข้อมูลไว้หมดเอาง่ายๆดีกว่า
เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลไว้ครบถ้วนเลย
โอ้
ภาพนี้อยากให้ดูฉากหลังก่อน
ฉากหลัง
ไม่ทราบว่างานอะไรแต่ไอ้ฉากหลังมีข้อความ
อืม
ว่าผู้การแจงรักทุกคน
รักทุกคน
นั่นแน่
อืม
งานอะไรไม่ทราบ
ไม่รู้แต่งานอะไร
แต่ฉากหลังมีข้อความว่าผู้การแจง
รักทุกคน
รักทุกคน แล้วมีรูปหัวใจ
love love อ่ะเขาเรียกว่า love love อ่ะ
เต็มฉากหลังเลย
อืม รักทุกคน
งานอะไรภาพนี้สมัยที่บิ๊กแจงยังเป็นแค่ผู้การก็คือผู้บังคับการ
ผู้การ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็นานแล้วนะนี้สมัย
ผู้บังคับการ
บอกสมัยหนุ่มๆแล้วกันอืม
ผู้บังคับการวันนี้เป็นรองผบตร
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้หนุ่มๆที่ประกอบฉากโอ้โห
ไม่ธรรมดานะแต่ละคนเนี่ย
ไอ้หนุ่มๆพวกนี้นะ
เป็นใคร
ในยุทธจักรเขาเรียกว่าแก๊งบิ๊กด็อกตัวตึงรังสิต
บิ๊กด็อก อืม
แก๊งบิ๊กด็อก
ไม่กล้าแปลเลย
ตัวตึงรังสิต
อืม
หมาใหญ่
<laughs>
ที่นี่โอด็อกครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคนละแก๊งกันนะ
ที่นี่โอด็อก
อันนี้โอนะ อันนั้นบิ๊กนะ
โอด็อก
อืม
บิ๊กด็อกต้องภาพจอ
เออ
ไปคิดกันเอาเองไปหากันเอาเองตัวตึงรังสิต
หรือใครมีข้อมูลก็ส่งเข้ามาแล้วกัน อืม
แต่ไอ้ภาพสุดท้ายที่ที่ที่เพจเหยื่อเขาโพสต์โอ้โหสุดสุดอ่ะไปดูภาพแล้วก็สงสัยไอ้ขวามือเนี่ยบิ๊กแจงแน่ๆจอในตำนานแน่ๆแต่ไอ้ซ้ายมือเป็นใครวะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใครอ่ะ
เพจเหยื่อเขาก็บรรยาย
อืม
ประกอบภาพดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ อืม บิ๊กจอในตำนาน คนที่ถ่ายภาพคู่กับตำรวจไทยคือ นายหลี่เซิ่งเจียวหรือเจิ้งเจียวลี่หรือเฮียก้าว เฮียก้าวคือผู้ต้องหาในคดีพิเศษที่ หนึ่งสองเจ็ดทับสองห้าหกหก ค้าหมูเถื่อน อ่า นึกออกแล้วคดีหมูเถื่อน
จำได้ละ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 
เฮียก้าว
จำได้ละจำได้ละจำได้ละเฮียก้าวก็เป็นผู้ต้องหาในคดีหมูเถื่อน
เฮียก้าวไงเราเคยนำเสนอ
คนที่บุกไปจับเฮียก้าวกับเครือข่ายของเฮียก้าวก็คือ ดี เอส ไอ จำได้ละ
ใช่ตอนนั้นมีคดีไง
จำได้ละ
คดีหนึ่งคดีสอง
จำได้ละ
คดีสาม ใช่ไหม เป็นคดีพิเศษ
จำได้ละ เฮียก้าว มี connection พิเศษ กับนักการเมือง ขายใหญ่ แถวแถวจังหวัดประจวบจำได้ละจำได้ละ
อืม ใช่ใช่จังหวัดประจวบ
เฮียก้าวคนที่มี connection ที่มันล้ำลึกเหลือเกินในเครือข่ายกระทรวงเกษตร
ค่ะ เข้าถึงจริงๆอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า
และไปถึงกระทรวงการคลังโดยเฉพาะ
ด้วย
กรมศุลกากร
เป็นพิเศษใช่เพราะมันเกี่ยวพันกันไงค้าหมู
เป็นพิเศษ อืม
อืม
มันก็สงสัยนะ ในภาพมันคงสะท้อนถึง
เขามอบอะไรกันอะ
ระดับรู้จักมักคุ้นกันตามสมควรนะ
อืม
ลีเซิ่งเจียวเจิ้งเจียวลี่หรือเฮียก้าวแห่งคดีแห่งคดีค้าหมูเถื่อน
บอกเฮียก้าวดีกว่า บอกเฮียก้าวคดีหมูเถื่อนเนี่ยทุกคนรู้จัก
เอ๊ะเดี๋ยวผม คงต้องไปอัปเดตคดีเฮียก้าวค้าหมูเถื่อนกับดี
ใช่มันเงียบไปแล้วนะ
เอสไอมันไปถึงไหนละไปถึงไหนละไปถึงไหนละ
ดี เอสไอเนี่ย ดีเอสไอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามละ หรือไปทำคดีอื่นละ
เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายใหญ่นะ
อืม
เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายใหญ่นะ
ใหญ่มากพี่ดนัย
ใหญ่มาก เอาแค่นี้พอไหม
พอแล้วเหรอ มีตำรวจอีกไหม กำลังสนุกกับตำรวจ
พักสักครู่พักสักครู่ช่วงหน้า
<laughs> ยังอยู่กับตำรวจไหม
ยังอยู่กับตำรวจแต่คราวนี้ เกิดการปะทะกันระหว่างอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับพลตำรวจเอกวินัยทองสอง
อ้าว
ขณะที่วินัยทองสอง ซัดอัจฉริยะคุณมันนักพนัน
เออ มีตัวเลข สิบสอง ล้านด้วย
คุณมันแค่นักพนัน
อืม
อัจฉริยะก็ซัดกับ
อืม
วินัยทองสอง ฉายายอดกุมาร นักเลงกระโปรงโอ้โหเล่นกันแรง